ครับค่อยๆวนไป วนไปแบบนี้วนไป ให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อน ใครเกาะหลังครูอย่าเกาะครูหนักดูเห็นไหม แล้วใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปอีกนิดเดียวนิดเดียว คราวนี้พอมันเริ่มเย็นแล้วเอาที่ตีไข่มาต้องช่วยกันจับจับตรงนี้คนหนึ่ง อย่าเอามือลงไปอย่างนี้จับขอบๆจับนี่คนหนึ่ง อย่าให้น้ำเข้านะแล้วคนข้างๆ คนข้างๆ
เป็นด้วย
เห็นไหม
เฮ้ยนั่นเป็นไอติมเลยอ่ะ
เห็นไหม อย่าให้น้ำเข้านะขั้นตอนนี้สำคัญถ้าใครทำน้ำเข้าจบเลยเพราะมันเค็มมากเอาอีกเอาอีกเอาอีก คราวนี้ พอได้ปริมาณพอเหมาะขอนมอย่าใส่เยอะมันเค็ม
เขาไม่มี
นิดเดียว
หวานหวาน ไม่มีครู
ใครมีผงเมื่อกี้ใครมีผงไอ ผงไมโล เอาจับช่วยกันจับอย่าปล่อย กดลงไปนิดนึง แล้วคน ระวังน้ำเข้าระวังน้ำเข้า
อุ้ย ไอติมอุ้ยมันครีมเลยอ่ะ เนี่ยเด็กกาแฟอ่ะ
คนไหม
เป็นแล้วครูเขาเคยกินแล้วไม่ค่อยอร่อยนะ
ยัง
อุ้ย เฮ้ยจะเป็นไรครูเป็นแล้วโอ้ย
ถ้าใครอยากกินเท่านี้ก็กินได้แต่ถ้าใครอยากให้มันเข้มข้นกว่านี้ก็รอเห็นไหมแป๊บเดียวทำไม่ถึง5 นาทีท่านถามว่าเท่านี้กินได้ยัง
ได้แล้ว
ถ้าใครมีผงอะไรมาใส่ตอนนี้ห้องนั้นเขาเอาโอริโอมาแต่ต้องบดก่อนบดแล้วก็ใส่คนถามว่าเท่านี้กินได้ไหม
ได้
กินได้ยัง
ได้ อาครูมือผมจะกินอ่ะ จะชิมอ่ะอยากชิมอ่ะ
ขอกินหน่อยนะ
ขอชิมหน่อยครูครู
เป็นไง อร่อย